เจนนี่เปิดใจเคลียร์ดราม่าส่วนแบ่ง 70-30 สำหรับประเด็นดราม่าของสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ ยาวนานมาจนถึงล่าสุดค่ะ เธอได้ออกมาชี้แจง ประเด็นดราม่าเรื่อง 70-30 แล้วค่ะ ที่เป็นส่วนแบ่งให้กับเก้าเกริกพล ในเรื่องส่วนแบ่ง 70-30% นั้นนะคะ ที่เป็นประเด็นกับเก้าเกริกพลหลังจากที่เก้าเนี่ยทำเรื่องฟ้องเจนนี่ ก็เลยทำการเตรียมหลักฐานสู้นะคะ ถ้าแพ้ก็พร้อมจ่ายตั้งแต่เป็นข่าวแล้ว ซึ่งการจ่ายส่วนแบ่ง 30 เนี่ยมาคิดดูว่าก็โอเค ไม่ได้ทำให้เสียหายมาก แล้วก็ควรที่จะให้เป็นน้ำใจกับน้องด้วยนะคะ แต่ที่เก้าแถลงเนี่ยคือต้องการ 3 ล้าน ซึ่งเจนนี่มองว่าไม่สมเหตุสมผล เพราะรายได้จากเพลงที่ได้เนี่ยประมาณ 4 ล้านนิดๆ ยังไงนะคะก็ต้องรอดูในเรื่องของกฎหมายต่อไปค่ะ ส่วนเรื่องที่จะลบ MV หรือว่าจ่าย 30% นั้นเจนนี่บอกเลยว่าเลือกจ่ายเงินดีกว่าลบ MV เพราะว่าชีวิตนี้ไม่รู้จะทำเพลงได้ 350 ล้านวิวอีกหรือไม่ มันยากมากนะคะ ทำทุกอย่างให้เพลงได้อยู่เพื่อเป็นหลักฐานจารึกไว้ว่า ครั้งหนึ่งเจนนี่และลิลลี่มีเพลง 350 ล้านวิว นอกจากนี้นะคะยังฝากบอกเก้าด้วยนะคะว่าวันแรกที่เรามาร่วมงานกัน เราก็คุยกัน2คน พี่เหมือนเดิมเสมอ พร้อมเคลียร์เสมอ พร้อมร่วมงาน เพราะยังไงเราก็ศิลปินใต้ด้วยกัน เราเป็นมิตรกันยิ้มให้กันดีกว่า เผื่อวันหนึ่งมีอะไรช่วยเหลือกันได้ จะได้ช่วยเหลือกันค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ